สวัสดีจ้า แลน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 ก็เลยเอาขนมปังมาให้น้องฮัน เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยนะจ้าเออผู้ใดมาถามอ๋อ Sono venuta a prendere pane. Maria Rosa Rosa oh, oh baby no Rosa oh, no no la piccola ไม่เคยมามานี่มาเร็วนู่นมารอแล้วนู่น
Ciao
เอามาเดว
Amedeo!
Ciao มาเดวมึงรู้จักมาได้คิดฮอด มาเร็วมาเร็วอะลูกอะนี่มาแล้วไง หาแล้วมาหาแล้วคิดถึงอืมเป็นบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ผลิจ้ะบรรยากาศดีมากเลยนะจ๊ะมาตีนะอืมอืมพากันมีความสุขนะใช่ไหม <laughs> เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะพากันห่อแรกๆแล้วมาเร็ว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 กินขนมปังเร็ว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 แป๊บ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 คือน่ะแตกเซี่ยวเซี่ยวมากเลย <laughs> มีเป็ดหน่อยนะไม่ได้จ่ายนู้นดูนะเป็ดหน่อยเนี่ยคือจิกกันลูก
E Luca continua ad andare là di
Certo.
นี่
Ah, ma lui è esperto. Questa è quella fuori.
อันนี้ห่านหงส์ห่านหงส์ดูนะ
Vedi?
เบบี
E lo vedo
อันนี้มาใหม่จ้า สมาชิกใหม่สุดหล่อเลยสองตัวเนี้ย
Perché a fare l'esperto.
สองตัวสุดหล่อดูนะมาเรียรอซา
Rick e Gian.
มาเรียรอซามานะ อันนี้เราสากินขนมปังนี่คุณคุยคุยอันนี้อันนี้ baby baby จ้ะ มันคือลาลาลอยกับน้องๆจะมา แล้วเพื่อน กัน ลาคนละ คน ragazza ไปหามาเรียรอซากัน รอซา Ecco Maria Rosa. รอซา กินใหญ่เลยหิวก็หิวก็มาเอา เมื่อกี้คนเยอะ
Solo andare a prendere.
<laughs>
Non ce la fai.
เมื่อกี้คนเยอะ บรรยากาศดีมากเลย ตัวเล็กตัวเล็ก น้องอย่าเล่นน้องอย่ากวนน้องเออแครอทได้แครอทอ่ะ แครอทเต อืม Ha preso carote, è lì? <laughs>
Preso carote?
Sì. Maybe. Maybe. <laughs> นี่คือแม่ลูก เบบีกับลูก มานี่มาเร็ว นี่ก็รอเต้ ที่โยนไปเขาไม่เอานะไว้ให้ลูกเขา ที่โยนไปตรงนั้นเอาไว้ให้ลูก แม่หมดก็เมินมาเอากับเรา เพราะลูกก็ยังไม่ชินกับเรา น่ารัก ตัวน้องเขานิดเดียวเองนะแต่เลยซูมเฉยๆ จริงๆเขาตัวเท่าหนูนี่ เห็นไหม นี่แม่ นี่แม่นี่ลูก มาซูมให้ดูใกล้ๆนั่น ดูความน่ารักเขา ไหน แครอทใหญ่เลย น้องห่านก็มากวน เอาเอาโดนกวนซะแล้ว เอาเอาเขาจะกวนเขาทำไมเนี่ย เล่นน้ำทั้งวันจนตัวเปียก น่ารักมาก แม่ ตัวแม่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่คือแม่ หันหน้าหนี รู้อีกว่าจะซูม รู้อีกว่าจะซูม หันหน้าหนีเฉยเลย เดี๋ยวให้ดูเจ้าเนี่ย ให้ซูมให้ดูหน้าเขากินอะไรนะขนมปัง ในตาสีฟ้า โชว์หน่อยลูก โชว์หน่อย อย่าไปไหนแล้วลูก ไปไหนแล้วฮะเพื่อนเขากำลังมา ไปไหน ไปไหน ไปไหนเอ่ยไงแครอทหนูนะ เห็นไหม เห็นไหมแครอทหนูนะหาแครอทเจอยังยุ เจอยัง เจอแล้ว เจอแครอทแล้ว ได้แล้วน่ะนู่นมานี่เร็ว little boy little boy ไปไหน อันนี้มา อันนั้นอีกเพื่อนเขา อันนี้น้องเขา พี่น้องเขา ท้องแม่เดียวกัน อันนี้อันนี้ไปไหน Vieni qua. Guarda yellow. Oh, oh. Ah, che li little boy, little boy. นี่นี่ละ Boy. Guardala. <laughs> Look at. อันนี้ ตัวจิ๊ดเดียวกินกำลังกินแครอทกับแม่ แม่กินขนมปังแม่กินแครอท แย่งลูกแล้ว สามแม่ลูก ตัวหนึ่งกำลังมา สี่ตัว คือกินตัว หน้าตัวนี้ หืมดูหน้าเขา อร่อยใช่นะ เออตัวนี้ อือหือ คลิปนี้ฝากไว้กับความน่ารักของเด็กๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า